สวัสดีค่ะธีรณี อัจจรากุลจาก GBDI นะคะ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องของ Digital Transformation ดิฉันในคลิปที่แล้วได้พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานหรือ Tier Infrastructure ไปแล้ว ในคลิปนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ Data Service นะคะว่าการที่เราทำ Data Governance เนี่ยก็เพื่อให้เราสามารถให้บริการข้อมูลได้อย่างดีทั้งภายในและภายนอกองค์กร คอนเซ็ปต์ของการทำ Data Governance in detail มันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือในฐานะที่เราเป็นภาครัฐเนี่ย mission ของคำว่า Data Service ของเราเนี่ยมันจะมี 3-4 เรื่องหลักๆนะคะอันที่หนึ่งก็คือทำยังไงให้เราสามารถใช้ Data ประกอบการวางแผนทำยุทธศาสตร์วางนโยบายวางงบประมาณได้ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น อันที่2ก็คือการที่เราจะใช้ Data เนี่ยในการทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น และก็อันที่3คือทำยังไงให้เราสามารถให้บริการประชาชนหรือให้บริการ SME หรือว่า Business ต่างๆได้ดีขึ้นผ่าน Data นะคะมันก็อาจจะมี service สำรอง mission สำรอง เช่นว่าเราอาจจะเป็นองค์กรที่อยากจะให้ข้อมูลเราเป็นข้อมูลเปิดสู่สาธารณะให้เป็นประโยชน์บริจาคข้อมูลให้กับนักวิจัยเอาไปใช้งานก็ได้นะคะหรือว่าการให้บริการ Data ที่เป็นแบบ Open Data นั่นเองนะคะ Data Policy เนี่ยมันเป็นจุดแรก จากที่เราต้องเริ่มต้นในการตั้งคณะกรรมการเพื่อจะบริหารจัดการกำกับดูแล Data เนี่ยคณะกรรมการชุดเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ต้องวางนโยบายทางด้านข้อมูล ซึ่งนโยบายทางด้านข้อมูลหลักๆเนี่ยมันก็คือทำยังไงให้เรา make sure ว่าข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยมัน fit จุดประสงค์ของการออก report ทั้งภายในและภายนอก ต่อมาก็คือทำยังไงให้ Data ที่เราจัดเก็บเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ในเชิงวิเคราะห์ได้ แล้วทำยังไงให้เรามีนโยบายที่สามารถบริหารจัดการ Digital Data ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำทั้งหมดนี้ได้เนี่ยเรามีความจำเป็นต้องสร้าง Data Team ขึ้นมาภายในองค์กร ซึ่ง Data Team เนี่ยก็จะประกอบด้วยคน 3 ส่วนหลักละกัน ส่วนที่ 1 ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ส่วนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงที่เข้ามาเป็นหัวโต๊ะที่คอยฟันธงในเรื่องต่างๆให้นะคะ เพราะว่าเรื่องของ Data Governance เป็นเรื่องที่ทั้งองค์กรต้องร่วมมือกันทำ ถ้าผู้บริหารระดับสูงไม่ให้ความ support อย่างเต็มที่เนี่ยมันก็เกิดได้ยาก กลุ่มบุคคลที่2ดิฉันเรียกว่า Data Steward แล้วกันนะคะ Data Steward เนี่ยคือกลุ่มของ Stakeholder หรือว่า Key User จากกองจากแผนกต่างๆที่สำคัญ เป็นผู้ที่ทำงานแล้วก็ตั้งโจทย์ตั้งคำถามออกแผนออกนโยบายเป็นชุดๆอยู่แล้วเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะเข้ามาเพื่อมาร่วมในการวางนโยบายวาง framework วางมาตรฐานต่างๆของการทำ Data Governance ส่วนกลุ่มที่3ดิฉันเรียกว่า Data Custodian กลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศหรือกลุ่ม IT ซึ่งหน้าที่หลักๆของกลุ่ม IT เนี่ยก็คือเมื่อ Data Steward Team เนี่ยเขาได้วางแผนวางนโยบายแล้วเนี่ยเราต้องใช้ระบบสารสนเทศเทคโนโลยีต่างๆในการกำกับดูแลให้การเข้าถึงการใช้ประโยชน์ Data มันเป็นไปตามนโยบายที่วางไว้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Data Policy ขั้นตอนของการทำงานเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่อธิบายในรายละเอียดนะคะแต่ว่า to do list ง่ายๆของการทำงานอันที่ 1 ก็คือ form data team ที่ว่าไว้นะคะอันที่ 2 ก็คือเราคงจะต้องเริ่มต้น governance data เนี่ยเป็นเรื่องๆไป เพราะนั้นเราต้องทำ catalog ของ data ก่อน เพื่อจะเลือก data ที่สำคัญต่อองค์กรเรามากที่สุดขึ้นมา เพราะว่าการที่เราพยายามที่จะจัดการบริหารจัดการ Data ให้ได้ quality ดีที่สุดเท่ากันถึงทุกชุดขององค์กรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากและก็แพงนะคะ ในการทำ Digital Data Management หรือการบริหารจัดการข้อมูลดิจิทัลเนี่ย สิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะทำได้ก็คือแบ่งข้อมูลออกเป็นระดับชั้นนะคะ ซึ่งระดับชั้นเนี่ยอาจจะเป็นชั้นความลับหรือชั้นการใช้ประโยชน์ก็ได้แล้วแต่ว่าองค์กรมองเห็นว่ายังไงนะคะหลังจากที่เราแบ่งข้อมูลเป็นระดับชั้นแล้วเนี่ยในแต่ละระดับแต่ละคลาสของข้อมูลเนี่ยคงต้องมีการ define ว่า procedure ในการ ตรวจสอบดูแล Data ให้ได้มาตรฐานให้ได้คุณภาพเนี่ยมันต้องทำยังไง อันที่ 2 ก็คือใน Data Life Cycle ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะมีกฎเกณฑ์ในการทำลาย Data Backup Data สร้าง Data เก็บ Data อย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ต่อมาก็คือทำยังไงให้เรามั่นใจได้ว่า Data เนี่ยมันจะ สดใหม่เสมอเนาะ ก็คือ สมมุติว่าถ้า Data เนี่ยต้องการอัปเดตทุกวันมันต้องเข้ามาใหม่ทุกวันได้นะคะ อย่างเช่นช่วงนี้เวลาที่เราพูดถึงเรื่องโควิดเรื่องหน้ากากเนี่ยเราต้องการ report วันรายวัน การที่ส่ง report มาอาทิตย์ละครั้งมันก็อาจจะไม่พอ เพราะฉะนั้น Data เนี่ยมันต้องใหม่เท่าที่มันจำเป็นต้องใช้นะคะ สุดท้ายที่สำคัญก็คือเวลาที่เราออกแบบนโยบายต่างๆเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญคือทำยังไงให้เราสามารถแบ่งปัน Data หรือใช้ประโยชน์ร่วมกันของข้อมูลที่เราเป็นเจ้าของได้อย่างดีเนี่ยมันต้องมีเรื่องของ terms and conditions ของการปล่อย Data ออกไปนอกองค์กร อะไรคือกฎอะไรคือเกณฑ์ เวลาที่เราส่ง Data ออกเนี่ยโปรโตคอลในการบริหารจัดการ Data คือยังไง เราจะ FTP Data ออกไป ส่งอีเมล Data ได้ไหม Copy ใส่ thumb drive ได้ไหม เวลาส่ง Data ออกส่งในรูปแบบไหนได้แบบไหนไม่ได้ ต้อง encrypt data ไหม ใครถือ key ถ้าต้อง encrypt เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันไว้ก่อนสำหรับแต่ละ Data set แต่ละ class เพื่อให้มันสามารถบริหารจัดการได้อย่างเต็มที่นะคะ ต่อมาก็คือใครมีสิทธิ์เข้าถึง Data ได้บ้าง Access Control Policy และถ้าเกิด Data เราเนี่ยเป็น Data ที่มีชั้นความลับ แต่เราอยากจะเปิดเผย Data บางส่วน ก็อาจจะต้องมีการ define ไว้ด้วยว่าจะ drop field ไหน แล้วทำให้ Data นั้นสามารถเปิดเผยได้นะคะ สุดท้ายที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพรบข้อมูลส่วนบุคคลที่เราเพิ่งออกมา เพราะฉะนั้น Data สำคัญที่มีชั้นความลับที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลจำเป็นต้องได้รับการดูแล protect ก็ต้องมี Data Protection Policy ด้วยนะคะ คราวนี้เวลาที่เราจะเริ่มทำ Data Governance เนี่ย Pilot Project น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญ คือถ้าเราเริ่มทั้งองค์กรเนี่ย นอกจากแพงแล้วมันยากแล้วมันต้องการความร่วมมือของคนทั้งองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยาก เราอาจจะเลือกบางเรื่องที่สำคัญเป็น critical data set ของเราก่อน แล้วก็มาลองดูว่ามันทำแล้วมันได้ผลประโยชน์ดีแค่ไหน return on investment มันเป็นยังไง แล้วเราค่อยขยับไปทำทั้งองค์กรนะคะ อันนี้ดิฉันพูดถึง Data Catalog ไปหลายรอบละ ก็เลยอยากจะโชว์รูปของคำว่า Data Catalog ว่ามันแปลว่าอะไร Data Catalog เนี่ยมันก็เหมือนสมุดหน้าเหลืองขององค์กร เวลาที่คุณเปิดสมุดหน้าเหลืองเล่มนี้ แต่สมุดหน้าเหลืองเล่มนี้มันไม่ได้เป็นเล่มนะคะมันเป็นระบบ การที่เราเปิดสมุดหน้าเหลืองเล่มนี้เราจะสามารถดูได้ว่าเฮ้ยมันมี Data ที่ถูกจัดชุดไว้ยังไงบ้าง ในการใช้ประโยชน์แต่ละแผนกแต่ละองค์กร ทำให้คนที่อยู่ข้ามแผนกเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าถ้าเราต้องการ Data ชุดนี้เราจะหาได้ที่ไหนจากใครต้องโทรไปหาใคร Data นี้เรามีสิทธิ์เข้าถึงไหมมีชั้นความลับไหมมันเก็บถี่แค่ไหน อะไรต่างๆนานาเหล่านี้มันอยู่ในสมุดหน้าเหลืองขององค์กร Data ของเรานะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีระบบ Data Catalog เนี่ยจะทำให้การวิเคราะห์เชิงนโยบายเชิงแผนเนี่ยง่ายมาก เพราะเราสามารถเข้ามาสืบค้นดูได้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ แต่จากรูปที่ท่านเห็นเนี่ยท่านจะเห็นว่าสมุดหน้าเหลืองเนี่ยถ้าเรา compile มันคือรวบรวมมันมาแบบ manual เนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้น้อย ในที่สุดถ้าเราอยากจะใช้ประโยชน์ได้ดีได้เร็วได้อย่างเป็นระบบ เราก็จำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อไปยังซอสของข้อมูล เช่น ถ้า Data Catalog ชุดนี้ดึงมาจากฐานข้อมูลอะไร ก็ควรมีการเขียน โปรแกรมเข้าไปเชื่อมกับฐานข้อมูลเพื่อลิงก์ข้อมูลมาจริง ถ้า Data มาจาก Cloud ก็ต้องลิงก์ไปที่ Cloud จริง เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์มันได้อย่างเป็นรูปธรรม เพราะว่าอะไรที่มันไม่เป็นระบบอ่ะมันเป็นรูปธรรมยากนะคะ เพราะฉะนั้นการเซตระบบช่วงแรกๆจึงมีความสำคัญ อาจจะต้องมีการเลือกซอฟต์แวร์ของ Data Catalog ที่เหมาะสม เพื่อให้เราสามารถขึ้นระบบได้จริงๆนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างของ Data Catalog คือคุณลองนึกถึงเวลาที่คุณเข้าไปในพันทิปนะประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็มีอยู่บนพันทิปหมดใช่ไหมคะ ทีนี้เรา search เจอได้ยังไงว่ากระทู้ไหนเราอยากรู้เรื่องอะไร เพราะว่าพันทิปเนี่ยมีการทำ hashtag แบบ manual เอาไว้ เพราะฉะนั้นข้อสำคัญของ Data Catalog ที่จะใช้ประโยชน์ได้ดีคือมันต้องสืบค้นได้ง่าย และสืบค้นได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาพูดถึง AI กันก็คือเจ้าของข้อมูลแต่ละชุดเนี่ยน่าจะต้องมา tag ไว้ก่อนว่ามาใส่ tag ไว้ก่อนว่า Data เราเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพื่อจะได้ให้ประโยชน์กับการสืบค้นได้ดีนะคะ ทีนี้ถ้าจะทำ Data Catalog จริงเราเริ่มต้นยังไง อันที่หนึ่งก็คือคุณต้องมองถึง Server Cloud Infrastructure Data Center พื้นฐานก่อน ซึ่งเป็นเรื่องไม่ยากแผนก IT ทำได้นะคะต่อมาก็คือ list data ทั้งหมดที่อยู่ใน database ที่องค์กรเราถืออยู่ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ยากอีก IT ทำได้ สามารถที่จะดึง Data Dictionary กับฐานข้อมูลออกมาได้ อันที่ 3 นี่แหละ ซึ่งเป็นอันที่ยากละก็คือ Data Catalog ที่ดึงมาจาก Data Dictionary เนี่ยมันเป็น Catalog พื้นฐาน ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้ยาวนานมากนักนะแต่ว่า Data Catalog ที่จะตอบโจทย์องค์กร ดิฉันเน้นอย่างนี้แล้วกันว่า เวลาที่คุณอยากจะ list ชุดข้อมูลเพื่อใน Catalog เพื่อตอบโจทย์องค์กรเนี่ยมันจะมาจาก 3 ส่วนหลักๆนะอันที่ 1 ก็คือ KPI ของหน่วยงานคุณคืออะไร คุณจะตั้งโจทย์คำถามยังไงเพื่อให้ตอบ KPI อันที่ 2 คือองค์กรของคุณเนี่ยออก report ประเภทไหนประจำประจำบ้าง ตรงนี้มันควรจะมีชุดข้อมูลที่รองรับ อันที่ 3 คือรัฐมนตรีปลัดกระทรวงหรือนายกเนี่ยถามคำถามอะไรบ่อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานคุณ ถ้าคุณมีการจัดเตรียม Data ชุดพวกนั้นขึ้นมาเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้การตอบคำถามเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวิร์กช็อป เราอาจจะต้องมีการ run workshop เพื่อให้ผู้บริหารระดับกลางที่เป็นคนถือเรื่อง 3 เรื่องที่ดิฉันเพิ่งพูดไปเนี่ยมาลองคิดดูว่าโจทย์ปัญหาคืออะไร โจทย์ที่ถูกถามบ่อยๆคำถามที่ถูกถามบ่อยๆ คืออะไร Data Scientist มาดูว่าคำถามเหล่านี้ใช้ Data อะไร แล้วจัดชุด Data นั้นนะขึ้นเป็น Catalog ซึ่งถ้า Data ไหนมีอยู่แล้วก็เชื่อมต่อตรงได้เลย ถ้า Data ไหนยังไม่มีมันก็จะกลายเป็น roadmap เพื่อให้ในอนาคตเราสามารถรู้ได้ว่าปีหน้าเราต้องลงทุน IT เพื่อเก็บ Data เรื่องอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดหลักสำคัญของคำว่า Data Catalog ต่อมาเนี่ยก็คือทุกๆ Catalog ทุกๆ ชุด Data ใน Catalog เนี่ยมันต้องมีเจ้าของละแล้วก็เจ้าของเนี่ยต้องออกแบบว่าเราเป็น Master Data จะหน้าตายังไง คนอื่นต้องมา reference อะไรจากเราไปนะคะ พวกนี้ก็ต้องทำ สุดท้ายก็คือการใช้ประโยชน์ Data scope ของการใช้ประโยชน์ Data มันจะมีอะไรได้บ้าง อันเนี้ยสไลด์แผ่นเนี้ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าไอ้ขั้นตอนของการดูเรื่อง Catalog มันมีอะไรบ้างนะคะ Definition ของคำว่าคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ Data ทุกชุดเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องบอกว่าเรา define คุณภาพของ Data แต่ละชุดด้วยคำว่าอะไรนะตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด Data คุณเป็น Data ที่กวาดมาจาก Social Media เนี่ย accuracy คงไม่ใช่คุณภาพเกณฑ์หลักของเรา เพราะว่ามันไม่ accurate อยู่แล้วมันเป็นข้อมูลจาก Social Media ใช่ไหมคะ แต่ถ้าข้อมูลมันดึงจากฐานข้อมูลของเรา ซึ่งมาจากการกรอกข้อมูลเข้า และข้อมูลนี้ถูกเอาไปประมวลผลเพื่อใช้ประโยชน์เนี่ย ความแม่นยำของการกรอกย่อมเป็นเกณฑ์สำคัญของคุณภาพ เพราะฉะนั้น Data แต่ละชุดเนี่ยมันมีคุณภาพได้หลายแบบ สไลด์แผ่นนี้ที่ฉันโชว์ให้ดูตัวอย่างของเกณฑ์คุณภาพของ Data ว่ามันมีเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ คุณอาจจะต้องมาพิจารณาดูว่าคุณเลือกสักเกณฑ์ เช่น Data นี้เป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้ฐานข้อมูลนี้เราให้คนกรอกข้อมูลเข้ามาจากต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเราอยากเช็ค accuracy เกณฑ์คุณภาพสำคัญที่สุดของเราคือเกณฑ์ที่เรียกว่าความถูกต้องหรือ accuracy แต่คุณแค่แจ้งว่า Data ชุดนี้วัดผลคุณภาพด้วย accuracy อย่างเดียวไม่พอ มันต้องบอกด้วยว่า KPI ของ accuracy นั้นเท่าไหร่ เช่น ปีที่ 1 เอาเกณฑ์ที่ 70%ปีที่ 3 เอาเกณฑ์ที่ 90%อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าคุณบอกว่าปีที่ 1 ข้อมูลต้องถูกต้องอย่างน้อย 70%อันถัดมาที่ต้องระบุลงในนโยบายใน policy ของคุณก็คือว่า แล้วคุณจะวัดผลยังไงว่ามันได้ 70%คุณ internal audit มันยังไง ตัวอย่างเช่น มีแสน record ถ้าจะเอาให้ถูก 70%เราสุ่มตรวจออกมา 70,000 record ต้องถูกใช่ไหมคะ แต่เราคงสุ่มตรวจแสน record ไม่ไหว ถ้างั้นเราสุ่มตรวจ data 10%ไหม สุ่มหมื่นต้องถูก 7,000 อย่างเงี้ยเป็นต้น มันต้องมีการเลือกเกณฑ์คุณภาพแต่ละชุดข้อมูล แล้วก็ตั้ง KPI ของแต่ละเกณฑ์ แล้วก็บอกโปรโตคอลของการสุ่ม internal audit ว่า Data นี้มันจะถูกอย่างไรนะคะ อันถัดมาเนี่ยชั้นความลับของ Data ก็เป็นเรื่องสำคัญ ทุกชุดข้อมูลต้องมีการประกาศชั้นความลับของชุดข้อมูลนั้นๆ โดยที่สพรเนี่ยหน่วยงานกลางภาครัฐเนี่ยได้กำหนดเกณฑ์คุณภาพออกมา 4 4 ไม่ใช่เกณฑ์คุณภาพโทษที เป็นชั้นความลับนะคะออกมาทั้งหมด 4 ชั้นความลับ ก็คือข้อมูลสาธารณะ ใครๆก็เข้าถึงได้ ข้อมูลที่มีความลับส่วนบุคคล ข้อมูลที่เป็นความลับราชการ และข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ ชุดของ Data ขององค์กรของคุณเนี่ย Data Owner เนี่ยต้องมาบอกว่าชุดนี้มันเป็นชั้นความลับที่เท่าไหร่ ซึ่งองค์กรหนึ่งองค์กรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะประกาศชั้นความลับตามอำเภอใจของแต่ละกองได้ มันควรจะมี กฎเกณฑ์กลางว่าคุณจะระบุว่าอันนี้เป็นชั้นความลับมั่นคงเนี่ยมันต้องผ่านเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งกฎเกณฑ์กลางเนี่ยมันตั้งได้โดย Data Team ง่ายๆคือ Data Team ควรจะ define สิ่งที่เรียกว่าต้นไม้แห่งการตัดสินใจขึ้นมา มันก็คือ list ของคำถามนะคะ เช่นถ้าถามคำถามที่ 1 แล้วตอบ yes ให้มันมากิ่งซ้าย ตอบ no ไปกิ่งขวา รวมแล้วได้เป็นชั้นความลับว่าอันนี้เป็นความลับราชการอย่างเงี้ยเป็นต้น ทีนี้ไอ้ต้นไม้ของการตัดสินใจเนี่ยทางสพรเนี่ยเขาก็ได้ออกต้นไม้พื้นฐานออกมาต้นหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นสไลด์ที่โชว์บางส่วนนะคะ ก็คือเขาสกัดออกมาจากพรบข้อมูลข่าวสารทั่วไป ว่าเกณฑ์ที่จะเรียกว่าชั้นความลับเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะส่ง Data ตรงนี้ไปให้ท่านดูได้ ถ้าท่านอยากจะทำ Data Governance ขององค์กรนะคะ ต่อมาเนี่ย Data Format รูปแบบของการที่เราเก็บ Data เนี่ยมันมีความหมายมากเลย เพราะว่า Data ที่เป็นสกุลไฟล์ที่เป็น PDF หรือเป็นเอกสารกระดาษเป็นแผ่นๆเนี่ยมันเอามาสกัดใช้ประโยชน์ข้อมูลยากมากนะคะ มันไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นการเก็บเนี่ยเราควรจะเก็บ Data ในสภาพไหนดีที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ง่ายนะหนึ่งดาวก็คือเอกสารกระดาษหรือ PDF นะคะ สกุลไฟล์ที่ไม่ถึงกับแนะนำเท่าไหร่นะ2ดาวก็คือถ้าคุณเก็บเป็น Word หรือเก็บเป็น text file ตรงนี้เนี่ยเราสกัด information ออกมาง่ายหน่อย แต่ก็ยังไม่ง่ายพอนะ สกุลไฟล์ที่ดีก็คือ CSV หรือ Excel ไฟล์ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแบ่งคอลัมน์มา การดึง Data ขึ้นมาใช้ประโยชน์ในเชิง BI หรือ AI ทำได้ง่ายกว่า แต่ถ้าดีสุดคือ 4 ดาวนะคะ ก็คือไฟล์ประเภท JSON XML ความต่างระหว่าง CSV กับ JSON จริงๆก็ในเชิง ผู้ใช้ไม่ได้ต่างมาก แต่ในเชิงเทคนิคต่างมาก เพราะไฟล์ JSON เนี่ย โปรแกรมเมอร์สามารถให้ระบบดึงจากระบบได้ ไม่จำเป็นต้องให้คนมา process ก่อนทำให้การบูรณาการข้อมูลเกิดขึ้นได้ง่ายเป็นระบบและเป็นรูปธรรมนะคะ นั้นดิฉันขออนุญาตสรุปจบท่อนนี้นะคะสั้นๆว่า process ของการทำ data governance หลักๆเนี่ยอันที่ 1 ก็คือทุกๆ ชุดข้อมูลที่คุณเลือกว่าคุณจะเอามาใส่ในแคตตาล็อกเนี่ยต้องมีการ define ownership คือบอกว่าใครเป็นเจ้าของชุดข้อมูลชุดนั้น แล้วเจ้าของเนี่ยต้องมากำหนดเกณฑ์ในการเข้าถึงชุดข้อมูลชุดนั้น ชั้นความลับสมมุติมี 4 ชั้นความลับตามสพร user คุณจะแบ่งเป็นทั้งหมดกี่กลุ่ม user และกลุ่มไหนเข้าถึงชั้นไหนได้ การที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ของการเข้าถึงชุดข้อมูลให้เป็นรูปธรรมมากๆเนี่ย IT เขาจะสามารถพัฒนาตรงนี้ฝังเข้าไปในซอฟต์แวร์ทำให้การเข้าถึงถูกควบคุมได้และ secure กว่านะคะ อันที่ 3 ก็คือเราต้องมาคุยกันเรื่องของการดูแลความปลอดภัย และการ protect ความเป็นส่วนบุคคลของชั้นความลับข้อมูลด้วย อีกอันนึงก็คือเรื่องของคุณภาพ ทีมที่เป็น Data Governance Team ของแต่ละชุดข้อมูลเนี่ย Data Owner เนี่ยจะต้องเข้ามาดูว่าคุณจะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินคุณภาพของ Data และคุณจะ design process ยังไง ให้คุณสามารถกำกับดูแลให้คุณภาพของ Data มันถึงจุดที่ใช้ประโยชน์ได้จริง และสุดท้ายนะคะ องค์กรกลางหรือทีม Data Team เนี่ยก็ควรจะต้องดูว่าเราจะ motivate หรือว่ากระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับตรงนี้ได้ในมิติไหนบ้าง เพราะว่า Data Governance เนี่ยถ้าเราจะทำกันจริงๆ Data Service แบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขององค์กรทั้งองค์กรที่ต้องร่วมมือกันค่ะ